กราบอาราธนาพระคุณเจ้า พระภิกษุเข้าอยู่ปริวาสกรรม และสามเณร อุบาสกอุบาสิกา ร่วมถือศีลปฏิบัติธรรม ในโครงการปริวาสกรรมและปฏิบัติธรรม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพล อดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร ณ วัดยางน้อย ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ในระหว่างวันที่ 23 ธันวาคม 2564 ถึงวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2565 วันที่ 22 ธันวาคม 2564 เป็นวันรวมพระ วันที่ 23 ธันวาคม 2564 เป็นวันขอปริวาส วันที่ 26 ธันวาคม 2564 เป็นวันขอมนัต และวันที่ 1 มกราคม 2565 เป็นวันขออัพภาน ขอกราบอาราธนานิมนต์พระภิกษุสงฆ์ร่วมปฏิบัติธรรมอยู่ปริวาสกรรมให้ครบสมบูรณ์ตามหลักพระธรรมวินัย และขอเจริญพร อุบาสกอุบาสิกา ผู้สนใจทั้งชายและหญิง ถือศีลปฏิบัติธรรม ฟังพระธรรมเทศนา และร่วมถวายภัตตาหาร น้ำปานะ บูชาธรรม สร้างสมบุญบารมีร่วมกัน ประธานฝ่ายสงฆ์ พระอธิการประสิทธิ์ ธรรมระโต เจ้าอาวาสวัดยางน้อย และคณะสงฆ์เพื่อนสหธรรมิก ร่วมดำเนินการ ขอเชิญร่วมตักบาตรถวายภัตตาหาร เวลา 8 นาฬิกาของทุกวัน ทางวัดยางน้อย มีมาตรการรักษาความปลอดภัย ในการป้องกันโรคไวรัสโควิด-19 ด้วยการเว้นระยะห่าง ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และตรวจวัดไข้ สวมใส่แมสหรือหน้ากากอนามัย พระภิกษุที่จะร่วมเข้าอยู่ปริวาสกรรม จะต้องมีบัตรรับรองการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 มาแล้ว 2 เข็ม เพื่อความปลอดภัย ติดต่อสอบถาม โทร 082 757 1298 การเดินทางมาวัดยางน้อย เดินทางจากบขส.ใหม่ มีรถประจำทางสองแถว สาย ส ผ่านทางเข้าวัด เดินทางจากบขส.เก่า ตามถนนมิตรภาพ ให้ลงที่ศูนย์จำหน่ายของฝากเจ้าสัว อยู่ตรงข้ามทางเข้าวัดยางน้อย ระยะทางจากบขส.เก่าและใหม่ ถึงวัดยางน้อย ประมาณ 15 กิโลเมตร ติดต่อสอบถามโทร 080 734 8054 หรือ 086 500 3615
ศาสนาสอนใจใครๆ จะค้าน เหมือนเป็นเช่นธนาคาร เปิดบริการทุกท่านทั่วหน้า โปรดเธอตั้งใจ ฝากบุญไว้เป็นทุนหนุนพา สร้างบุญสิคุณทั่วหน้า ไม่ช้าผลบุญจะตอบแทน หมั่นสะสมเนื้อบุญเป็นทุนเข้าไว้ ถางทางสร้างทรัพย์ภายใน สถิตกลางใจให้บุญแนบแน่น ปลูกจิตศรัทธา ยึดศาสนาไว้เป็นหลักแกน จรรโลงไว้ให้เป็นแก่น แกนใจของไทยทุกคน เกิดแก่เจ็บตาย พระว่าไม่เที่ยง สังขารจะเลี่ยงหลีกไม่พ้น มาเถิดนะ